ถึงวันแล้วค่ะ
โอ้ finally ค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะ
finally
ใช่ถึงวันนี้แล้ว
และแล้ววันนี้ก็มา
ครับ
และ
วัน
ถึง
แล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะทุกคน
นี้ที่รอคอยค่ะ
วันที่ใหม่กับพี่เต๋อ work โปรเจกต์นี้กันมาสองปี
อ่า
ค่ะใหม่ทำโปรเจกต์นี้มาสองปีค่ะแล้ววันนี้ก็มาถึงเป็น
ครับ
first premiere
ฮะ
press ก็คือให้ผู้โชคดีแล้วก็ทุกคนที่ซื้อบัตรนะคะได้มานั่งดู
ครับ ใช่ครับ
พร้อมๆกันกับ first episode ค่ะ
ครับ
อืมเป็นไงบ้าง
ซึ่งวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็วันที่ on air จริงๆคือหนึ่งพฤศจิกาค่ะใช่
วันที่หนึ่งครับ
ตื่นเต้นกันไหมทุกคน
มากมาก
ในอ่ะให้ถามผู้จัดทั้งคู่ก่อนที่ปลุกปั้นเอ่อโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
อืม
เป็น feel เหมือนอยากเรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูอ่ะเป็น feel แบบมามาดูกันได้แล้วนะมาดูเถอะอยากให้ทุกคนได้ดูเป็น
อืม ครับ
เป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อ
ฮะ
ที่เติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคนแล้วก็ได้แบบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง
พี่เต๋อล่ะคะ
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมากแล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมาสองคนนะครับจากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดูอะ มันก็แบบมีความ
เหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอะแล้วเป็น feel แบบพี่คะนี่ลูกหนูเอง
ใช่ แล้วก็ตื่นเต้น นี่น้อง ClaireBell อย่างเงี้ย
ใช่นี่ชื่อ ClaireBell นะคะ
น้องแคเบล
ใช่ครับก็ตื่นเต้นแต่แต่ผมเชื่อว่าเอ่อ ClaireBell จะทำให้ทุกๆคนแบบเหมือนแบบดีใจแล้วก็มีความสุขครับครับ
ถึงเวลา
อืม
ลูกๆบ้างอ่ะแม่คุณแม่ใหม่แนะนำลูกๆ
น้องคนนี้นะคะสองขวบครึ่งนะคะคน
ครับ
ใช่ค่ะ
นี้ชื่อน้องเมเบิลนะคะแล้วก็คนนี้ชื่อน้องแป้งจีนะ
ตั้ง
ครับ
คะก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ
โอ
บัน้เทิงเลยค่ะ
ไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายมาสายนักแสดงดูก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลยค่ะแต่ว่า
ใช่ครับ ฮะ
inner เขามีของ
อืม
ก็เลยก็เลย push ไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะอืม
อ่ะเมเบิลกับแป้งจีบ้าง
เอาเลยลูก
วันนี้มาถึงแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบเมเมนไมมีเดีย
เอ
ดี้ใจมาก
ยว่าตอบดีจัง
อุ้ย วันแรกหรือเปล่าเออวันแรกที่หนูตอบเออขอบคุณขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้
ตายแล้ว
อุ้ยจะร้อง
โอกาส ใช่หนูแบบหนูดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่หนูมี partner แบบน้องน่ารักมาก
อ่า
มันยากไหมลูกเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
ไม่
ๆมัน
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากๆค่ะ เรียกว่าสมกับ ถึงมาตเหมือนแบบว่า สุดยอดมากๆเลยที่มาถึงณตอนตรงนี้
สมการรอคอย
ใช่สมการรอคอยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองและทุกๆคนมากๆ
อืม
แสดงว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากใช่ไหมลูก
อืม
เอ๊ะ
เอ้า
เฮ้ย
หมายถึง
ถามนี้ดูไม่มี
ไม่ไม่ไม่
หมายถึง
หมายถึงว่าการถ่ายทำงาน
การบ้านมันหนัก
มันอึดอัดมาก
บทบาทไม่รู้ใจเออ
โอ้หนูรู้สึกมีความสุขมากๆ แล้วหนูแบบดีใจมากๆ ที่ตัวเองได้มาอยู่ณตอนนี้ตรงนี้ค่ะ
เออ
ใช่
อืม
อ่ะคุณหนูก็ลูก
ค่ะหนูก็
แป้งจี
แป้ง
อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนู เพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลย ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิลแล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายค่ะ ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะใช่หนูดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้แบบทุกคนได้ดู
ทุกคนได้เห็น
ใช่
วันนี้แม่มาดูไหมแม่
วันนี้มาดูค่ะแม่มาดูด้วย
เออ
แม่มาจากภูเก็ตเนาะแม่บินมาเลยภูเก็ตทุกคนนะเด็กในค่าย
ใช่ค่ะบินมาเลยค่ะ
ครับเอาลูกชิ้นมาฝากปะ
แม่บินมาต่างจังหวัดหมดเลยนี่โคราช
แม่เอาลูกชิ้นภูเก็ต
อุ๊ยไม่ใช่ภูเก็ตพี่เตยอยากกิน
อยากกินลูกชิ้นภูเก็ต
อ่ะอย่างอย่างอย่างสองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้นะวันนี้แล้ว
ไม่ใช่
อ๋อหนู
เอาน้องกันลูก
ถามน้องถาม
อ๋อ
เอา
น้อง
อ๋อ
ค่ะ
ลูกก่อนเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าที่ผ่าน
อ๋อนึกว่า
ลูกจะตอบว่าใหม่
มาได้อ่ะก็คือหนู
อ๋อเหรอ
เอา
อ๋อคือใหม่เอง
กับสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าเราสามารถทำมันผ่านมาได้
เรียกการ acting แล้วกันค่ะเหมือนแบบว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกๆครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอนค่ะ
อะยังไงบ้าง
ได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลาทุกๆทุกๆคิว
อืม
ทุกๆแบบการฝึกฝนขอบคุณ
อืม
ของหนูก็เออจริง ๆ การแสดงมันท้าทายมากๆค่ะ เป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคน แล้วก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ค่ะในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าพี่พี่พี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยปล่อยเราเลยค่ะ
อืม
แบบว่าในการหมายถึงว่าในในการในการ
มันดีใช่ไหม
มันดีใช่ไหมลูก
ถ่ายค่ะ
เออ
ในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกด์ช่วยแนะนำพวกหนูตลอดก็คือ
ครับ
เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะ
อืมอย่างเต๋อกับใหม่แบ่งหน้าที่กันยังไงในกองที่ต้องทำ
อ๋อชัดเจนเลยครับคือผมผมจะไปดูแลเรื่อง part production ครับเรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบการถ่ายทำอะไรส่วนคนนี้เขาจะเป็น part ของ artist management ครับจะดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากก็จะแบบเหมือนต้องแบบเหมือนปรับ look ต้องแบบเหมือนสอนการแสดง
อืม
พาไปออกงานเลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าควรจะตื่นเช้าอะไรเงี้ย
อืม
นอนอย่านอนดึกอะไรเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบ
อืม
เหมือนเป็นแม่เป็นพี่สาว
อืม
จริง จริงค่ะแม่
อย่างใหม่แบ่งเวลา
เหมือนครอบครัว
เหมือนพ่อเหมือนแม่
เออแบ่งยังไงเพราะว่างานเรางานส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำ
งานตัวเองก็เยอะ
ค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวม ก็คือใหม่อย่างอย่างใหม่เองก็หลังจบหลังจากจบไม่อยู่อะค่ะมันจะมีแกลบว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอันเนี้ยค่ะอันนี้ใหม่ก็คุยในขณะเดียวกันใหม่ multitask มากใหม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันใหม่ก็จะคุยกับทางช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปนะใช่ไหมแล้วก็ใหม่ก็รู้แล้วว่าใหม่มีวรนาถต้นปี
อืม
ซึ่งปีนี้ใหม่ก็จะพอจบไม่อยู่ใหม่จะมีแกลบหนึ่งว่างๆเนี่ยใหม่ก็ลุยงานเบื้องหลัง ลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ย ClaireBell เสร็จแล้วขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวรนาถแล้วนะ
โอ้
แม่ก็จะไปขายตะขาบต่อ
เป็นวัวเหรอ
ไปดูคุณยาย
ดังนั้นก็ใช่จะไปเป็นคุณยายแล้วก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันล่ะค่ะต่อให้ถ่ายคุณยายวาน่าก็คงจะต้องมี
เด็ก
ลูกๆไงก็ต้องดูเผื่อว่าเขามีแฟนมีตมีอะไรอย่างเงี้ยใหม่เองก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ๆได้ดั่งใจเราไหมสองสองคนเนี้ยผลผลิตของเราอะได้ดั่งใจไหม
เกินคาด
อ๋อ
ภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกดีใจคือ
ลุ้น
เอ่อ เขาเป็นเด็กดี สองคนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่าไม่ต้องพนมมือค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่รู้สึกดีภูมิใจนะ ค่ะ
<laughs>
พี่เขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้าง
พี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้างเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ไม่ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราเราไปในทางที่ดีค่ะแล้ว
อ่า อืม
แต่
ก็บอกว่าอะไรไม่ดีไม่ดีบ้าง
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติเอ่อเด็กๆเราแอบดื้อแอบซนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่า
เพราะถือว่าเราสอนดีแล้ว
เพราะว่าเราสอนแล้ว
เอาเราตอนนี้แล้ว
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไร ทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไปในทางที่เขาเอ่อมั่นใจเราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ค่อยๆทนุถนอมกันไปค่ะ
อืม
ยังไม่ฮิวใจน้องยังไงถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่า มันยากมากเรา เราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้อง
ใช่สำหรับใหม่อ่ะใหม่ part ผู้จัดอ่ะใหม่ค่อนข้างจะแบบ ไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยอะค่ะใหม่จะเน้นเป็น
อืม
part ที่แบบ เขาเป็นเป็นน้องเป็นเป็นคนในครอบครัวเราเวลาแต่เวลา acting อะไรอย่างเงี้ยง่ายเพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าจุดไหนไปไปแค่โดน
ค่ะ
จิ้มแบบโดนจุดนี้นิดเดียวปึ๊บเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้รู้หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่าง ของเด็กทุกคนหมายถึงว่าหมายถึงว่าดูรู้พื้นเพว่าแต่ละคนเนี่ยอย่างคนเนี้ย sensitive เรื่องอะไร
อืม
ถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียน touch ตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเขาจะรักครอบครัวรักคุณยายเพิ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะอย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยาย
อืม
ใช่น้องแป้งเขาก็จะแบบ ไม่ วันนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะแล้วก็แสดงเก่ง
แป้งแป้ง แป้ง sensitive
ใช่คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น acting coach
ใช่
เขาอยากเป็น acting coach แล้วก็ค่อยๆไต่ไปนะลูกเป็นนัก
จะพัฒ
ค่อย
แสดง
จะพัฒนาไปเรื่อย
อย่างเราสองคนระหว่างพี่เต๋อพี่ใหม่เรากลัวใครมากที่สุด
โอ้โห
ๆเป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
มาด้วย
คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูด
ก็
อ่า
ก็ทั้งสองท่านเลยค่ะเพราะว่าหนูเคารพทั้ง
อ๋อ
อ่ะไม่งั้นจำแนกว่าพี่เต๋อน่ากลัว
สองท่าน
แบบไหนเออแบบไหนแบบไหนยังไงบ้าง
ยังไงพี่ใหม่แบบไหน
พี่ใหม่พี่ใหม่เขาอุ๊ย
เอาจริงเอาจริงป่ะ
เมาเลยลูกเมาเลยจริงๆ
ผมยังกลัวน้องใหม่เลย
เออ
อ๋อใช่
รู้
ครับ
อันนั้นรู้
ครับผม
เออ
อ่ะยังไงพี่เอาพี่ใหม่ก่อน
อ๋อพี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่า
เอาพูดความจริงลูก
ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน
พูดอยู่ อ่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ใหม่พอพอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มเราแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันร้ายแรงจริง
ยังไงยังไงมันลองเล่า moment นั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันสิ่งที่เราคิด
ๆอ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบรอบแรกก่อน ถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่เต๋อก็จะมุมมองที่
ตะโกนทำไมอะลูก
อีกรอบหนึ่ง
สองอ๋อหนูขอโทษค่ะ
ตะโกนทำไมนี่โกรธพี่หรือเปล่า
ขอโทษค่ะ
ไม่ได้โกรธพี่ใช่ไหม
แต่ตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะเออ
ใช่เหมือนแบบ
อยากรู้เขาจะพูดอะไร
เอออ่ะต่อลูก
ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะ แบบการการทำตัวยังไงให้เหมาะสมและเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ
อ่า
ใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อน ถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้นต้องต้องปรับปรุงจริง
หนักจริง
ๆ แล้วนะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเล่นๆแล้วนะ
มันเรื่องใหญ่แล้ว
คือถ้าแบบพี่
มันควรทำเลย
ถ้าพี่เต๋อพูดแปลว่าพี่พี่ปล่อยแล้วไงลูกพี่ทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
เล็บคุบ กุ๊บเกิดใหม่ขึ้นทุกวัน
เออ
เพราะว่าดาวิกาขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บ
โอ้
เหมือนไม่เข้าอุปมาแต่ว่าจริงๆนะเล็บคุบคือเกิดขึ้นจริง
ใช
เอาเหรอ
ครับ
่
หนูชอบเล็บกุ๊บ
ทำไมอ่ะ
เขาชอบเล็บคุบเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้วไปแล้วดูแทงเลยแล้วกันปึ้งไป
ไม่ไหวแล้วแล้วออกระเบิด
ฮิวจิตใจฮิว
เลย
ก็คือใหม่เรีย
จิตใจ
ใช่ค่ะแต่มันเข้าง่ายง่ายพี่
เล็บไปจากคุก
แล้วใครเอาใครเอาเราเข้าอ่ะ
หนูก็ไปอ้อนให้มันเอาหนูเข้า
พี่ใหม่ออกปุ๊บพี่ใหม่ก็แบบ
จริง
ออกเอง
พาพี่เข้าหน่อย
พี่พี่เออ
ขอพี่เข้า
เอาเอง
พาพี่เข้ากรุ๊ปหน่อย
กลุ่มหน่อย
เออหนูก็บอกว่าแบบเออหายโกรธแล้วเออเนี่ย
โอ้ย
ดึงเข้ากรุ๊ปหน่อย
จริงๆตอนแรกเราตกใจไหมตอนที่เขาเล็บปุ๊บออกไปอ่ะ
แรกๆหนูก็แบบ
มันชินแล้วมั้ง
อุ้ยครั้งแรกคือ
หนูก็ ตกใจมากหนูแบบเฮ้ยหนูทำอะไรผิดมากๆหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ดีขึ้นเออเอาพี่เข้าหน่อย
ตึกตกใจ
เออ
ใช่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 
แต่ว่าพอตอนวันที่ออกจากคุกไปกับวันที่กลับเข้ามาบทสนทนาไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลย
เออ
ยังเป็นอันเดิมไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าพูด
กำลังช็อกน้ำกันอยู่
ใช่ฮะเงียบ
ช็อกน้ำช็อกน้ำค่ะ
เงียบคุกเงียบมาก
แต่ก็เริ่มชินแล้วนะชินยังอ่ะอยู่
อ่ะเราเป็นไงบ้างพี่ใหม่ น่ากลัวยังไงบ้างสำหรับเรา
ของหนู
ไม่สามโหด
หนูหนูรู้สึกว่าก็ด้วยความพี่ใหม่ห่วงมากๆค่ะพี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลยแต่ว่าพี่ใหม่พูดปุ๊บพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วหนูก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้ผิดจริงๆพี่เขาคงจะไม่พูดค่ะก็
แต่ใหม่พูดแล้วใหม่จบเลยไงแต่ว่าบางคนเขาจะไม่จบอารมณ์เขาก็จะไปต่อเนื่องแต่ใหม่คือแบบใหม่จบอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ต้องปรับ
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆใหม่ ไอ้นะไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าสร้างซีนให้น้องเขาหรือว่าเราไม่ได้ดั่งใจจริง
คือบางทีอ่ะไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ ว่ามันยิบย่อยเนาะอยู่ด้วยกันมันน้อยมันไม่มันไม่ได้เรื่องใหญ่นะคะมันแบบบางเรื่องก็ใหญ่
อ่าฮะ
บางเรื่องก็ใหญ่เป็นเป็นแบบเรื่องที่แบบต้องประชุมทีมอะไรเงี้ยก็
ครับ
อืม
มีค่ะซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการ ปรับปรับให้เด็กๆเรียนรู้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กๆที่เข้ามาในวงการอะค่ะมันจะมีทุกคนจะมีความเป็นตัวของตัวเองพอเข้ามาในองค์กรก็ต้องแบบรับรู้ว่าโอ้เดี๋ยวจะทำงานทำงานมันจะหนักนะต้องเจออะไรบ้างเคารพผู้ใหญ่นะเจอทุกฝ่ายนะไปกองถ่ายเนี่ย
อืม ครับ อืม
ไหว้ทุกคนทำตัวคือแค่แบบสมมติว่าหนูได้รับรู้ว่าน้องคนนี้เข้ากองแล้ว แล้วเหมือน เหมือนถ้าลืมไหว้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะอโพสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าแบบ
ครับ
เห็นว่าน้องหลุดหลุดพฤติกรรมไปอ่ะเด็กอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันคิด
แล้วเขาไม่ทันคิดอะไรเงี้ยหนูก็จะเข้าบอกเลยว่าลูกอันนี้อันนี้แบบนี้นี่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 อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะบอกเขาเลยคือเราก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นทั้งเบื้องหน้าที่ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังรักหมายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตากล้องอ่ะ
อืม
อยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงมันไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบ คืออยากให้โตไปแล้วไปทำงานเป็นตากล้องได้
ครับ แต่ก็ไม่
โอ้แต่แบบ
อยากเป็นไปเป็นแบบอยู่
เออ
พี่เขาแบบสอนตั้งแต่แรกเลยค่ะ
กับพี่ๆได้
ตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกพี่เขาก็จะให้ไปดูถ้าสมมติเราไม่มีคิวเราก็ ไปดูกองว่าใครพี่เขาทำงานยังไง
ใช่ ลองให้เขาไปเป็นสวรรค์เนี่ย
ครับ
ใช่ใช่
ที่เจอด้วยความที่เราอยู่ในกองอยากถามว่า moment เคมีของน้องเป็นยังไงบ้าง
น่ารักครับเป็น
มันมันมันเกิดขึ้นตอนไหนที่รู้สึกว่าอืม
คือจริงๆคู่นี้เขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากครับคือตั้งแต่ช่วงแรกๆมันมีมันมีช่วง moment ที่แบบ เหมือนถ้าเขาไม่จับมือกันไว้มันก็จะไปไม่รอดมันมันถึงขั้นที่บอกว่าผมกับน้องใหม่คุยกันว่าจะจะเลิกโปรเจกต์
ใช่
นี่เรื่องจริงคือแบบเหมือนอีกประมาณ
ตอนนั้นถ่ายไพลอตแล้วด้วยค่ะเราก็จะเลิกทำ
อีกอีก อีกสองอาทิตย์จะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรากำลังจะต้องลงเงินจำนวนมหาศาลมากเพื่อสร้างโปรเจกต์นี้แต่ว่าเรายังรู้สึกไม่ได้มั่นใจในเด็กสองคนนี้มากเท่ากับที่เราคิดเหมือนแบบเป้าหมายยังไม่แน่ใจเป้าหมายเขาเป็นเป้าหมายเดียวกับเราหรือเปล่าก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ย ไหวไหมเนี่ยมันแบบมันไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตไปแบบเป็นแบบที่เราต้องการแบบที่เราคิดแล้วก็ตัวเขาเองก็มีความปรารถนาที่ไปถึงจุดเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยมานั่งคุยกันนะพอคุยกันแล้วก็ณวันนั้นนะมันมี magic บางอย่างเกิดขึ้นคือพอมองไปเราได้เห็นว่าเออสองคนนี้เขาเป็นทีมเดียวกันจริงๆแล้วเขาก็แบบ เออเขามีความรักและปรารถนาดีต่อกันพอพอบอกเขาไปว่าเออมีความคิดจะเลิกโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่มีการโทษกันเลยเขาเขาแบบเหมือนแบบไม่ความผิดเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่เขาแบบเหมือนแบบเขาเข้าใจสถานการณ์แล้วเหมือนแบบกอดคอร้องไห้กันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มาแล้วหมายถึงว่าเป้าหมายของเขากับเป้าหมายของเราเป็นอันเดียวกันแล้วเขาก็แบบเหมือนเขารักกันแล้วก็เป็นสองคนที่ปรารถนาดีต่อกัน
อย่างเราสองคนได้รับรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมว่า moment โปรเจกต์ไอ้ moment มันไม่ขึ้นเคมีมันยังไม่มาอย่างที่เต๋อพูดเมื่อกี้
ค่ะ
เรารับรู้ไหมว่ามันยังไม่เกิด
รับรู้ค่ะ
ตอนนั้น
เพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็ทำงานมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกตรงนี้ แล้วเราก็เหมือนแบบพยายามคุยกันพยายามปรับกันเรื่อยๆค่ะ แล้วพอมาถึงวันนั้นที่พี่เขาเรียกประชุมคือมันแบบเข้าใจทุกคนมากๆ เข้าใจพี่ๆด้วยอะค่ะ ว่าทำไมสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น
มันต้องทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าให้มันมีเคมีตามที่เขาต้องการเพราะว่าถ้าทำไม่ได้เขาก็จะยุบโปรเจกต์
เปิดใจ
ค่ะ ก็คือเปิดใจจริง ๆ แบบที่พี่ใหม่บอกคือ
หนูเรียกมาเปิดใจเลยแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบกันและกันอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นมาบ้างคือตอน
ใช่ คุยกัน
คุยกันตรงๆไป
ที่พี่
ตรง
เลย
เพิ่มลดตรงไหน
ตอนที่พี่ไม่เห็น ใช่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตรงกันมาตลอดหลังจากนี้เขาก็คือแบบ
ตรงอย่างเดียวเลย
อยู่ดีก็ชอบเหรอ
หลังๆหลังๆตรงไป
เขาก็ตรงอย่างเดียวเลย
อยู่ดีก็ชอบ
คือหลัง
หลังๆตรงมาก
ๆหลังตรงมาก
ๆคือก็ตรงมากคือแบบว่าอะไรนี้ก็เลยแบบไม่รู้เคมีที่ออกมามันเป็นเคมีอะไรแล้วตอนนี้ ก็แล้วแต่เลยละกันค่ะมันมันคือมันก็รู้กันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อะอย่างใน ClaireBell ลูกเราจะได้เจอแบบ มวลไหนของของการได้รับรู้ ความสัมพันธ์นี้
โอ้
เรียกว่าร้อนถ้าจะพูดว่าร้อนแรงได้ไหมคะ
โอ้ โห
หนูพูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูจะไป
โอ๊ยตอนไปเช็คเทปหนูบอกว่าไหวไหมลูกเมเบิลบอกหนูไม่ติดค่ะ
เออ เออ
เออ จริงหนูพูดอย่างนี้หนูบอกหนูไม่ติดค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอลูกเอาเอาถ้าซีนเนี้ยเอาออกไหมพี่ว่าเอาออกเถอะ
เออ เออ
ครับ
หนูไม่ติดค่ะ
หนูเอาหนูได้หมด
หนูไม่ติด
หนู
เลย
สองคนยก
พร้อมค่ะ พี่พี่บอลก็แบบเออ
มัน
หนู
หนูอะโอเคหนูได้หมดเลยถามถามน้องแป้งดีกว่า
เออใช่ใช่หนูบอกแป้งติดไหม
แล้วเขาก็แบบแล้วแต่ หนูก็ตามพี่เบิร์ดค่ะไม่ติด
เออ
เอ้ย
เพราะว่าบรรยากาศใดๆสมความที่แบบผู้จัดเขาทุ่มเทเนาะ
ใช่มันเป็นงาน
สร้าง
ครับ
อาร์ต
งานอาร์ตรังสรรค์คุกนู่นนี่นั่นมา
อ่า ใช่
ทุ่มสุดตัวเนาะใหม่เนอะ
สุดตัวค่ะ
สุดๆ
เออ
หมายทุ่มสุดตัวแล้วเราก็เราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่
สุดๆจริง
แบบไม่เคยมีมาก่อน ให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม ครับ
เต็มที่แล้วค่ะ
ในส่วนของ ในส่วนของบทคนก็คาดหวังเหมือนกันเพราะเต๋อเป็นคนเขียน
อ๋อครับ
เราต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆมาบ้าง
อะไรนะครับตัว
ต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆและให้น้องๆเสิร์ฟอะไรให้คนดู
ก็คือจริงๆแล้ว ตอนแรกผมก็เหมือนแบบผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบท girl love มาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
girl love อะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องของความรักนะมันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกันผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนำแล้วก็เอาความ ประเด็นต่างๆเอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นต่างสอดแทรกเข้าไปครับแล้วก็แล้วก็ให้ความรักของสองคนเป็นตัวนำไปครับก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่า ClaireBell ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงคือแคลร์กับเบลครับก็เลย ก็ใช้ประสบการณ์การเขียนบทขึ้นมาก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือผมก็ทำมาแต่หนังอะไรเงี้ยก็ คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบได้
แปลกตา
feeling ของความเป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับ
แต่เข้าไปดูวันนี้ก็จะจะทรงเหมือนดูหนัง
ใช่ครับมันมัน
จะเป็นเหมือนหนัง
ใช่ครับ
ใช่เราถ่ายมาในแบบหนัง อยากให้ on ลงทุก อี พีเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แฟนคลับจ๋า
แต่ไม่มีเงิน
มากันเยอะ
<laughs> แต่ไม่มีเงิน
แฟนคลับจ๋า
ครับ
ๆแฟนคลับจ๋า support กันเยอะๆ เราจะไปดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้มาดูด้วยเลย
ครับ ใช่ ใช่
เออ
อ่าอ่า โอเค
อ่ะให้น้องๆฝาก
ฝากเลยค่ะฝาก
ค่ะฝากด้วยนะคะ ClaireBell คลั่งรักนักโทษค่ะ มาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแคร์กับเบลนะคะ ในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะ ไม่มีความหวัง
ว่า
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถติดตามนะคะ ClaireBell คลั่งรักนักโทษนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ YouTube Minemediaproduction และก็มีเวอร์ชัน uncut นะคะ ที่ แอล วัน ดี ค่ะ
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคะลูก
ค่ะ เรียกว่าจะพีคทุก อี พี แน่นอน ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ฝากด้วยนะคะ อินเสิร์ตค่ะ